ต่อจากบันทึกการเดินทางตอนที่แล้วในตอนนี้เราก็กำลังออกเดินทางจากอำเภอเชียงคานนะ โดยเราเหลือเวลาอีก 2 คืนกับการเดินทางที่เน้นการขับรถชมวิวและแวะแค่วันละ 1-2 ที่ มากกว่าการออกไปทำกิจกรรมอะไรต่างๆและอยู่ที่ไหนไปนานๆนะ นี่มันคงเป็นนิยามของคำว่า roadtrip สำหรับผม คือเน้นการอยู่บนถนนมากกว่าการอยู่ในที่พัก ขับรถมองดูภูมิประเทศที่เปลี่ยนแปลงไปอยู่ด้านหลังพวงมาลัย แต่บางที่ที่อยู่ไกลจากเส้นทางเดินทางปกติ ถึงแม้จะต้องเลี้ยวรถเข้าไปลึกจากเส้นทางหลักมันก็คงต้องลองเข้าไปดูบ้างว่ะ เวลาใครถามว่าได้ไปเห็นอะไรมาบ้างจะได้เล่าให้เขาฟังได้ถูก
คือเราจะได้ขึ้นบันไดประมาณ 158 ขั้นนะคะ 158 ขั้นนะ แต่วันนี้เราจะได้ขึ้น3เนินค่ะ เนินแรกก็คือเนินท้อแท้นะคะ
นั่น
ค่ะ หลายคนก็มองขึ้นไปแล้วมันชันนะคะก็รู้สึกว่าอ๋อท้อแท้อย่างเงี้ยค่ะ
แสดงว่าชันสุดก็คือช่วงแรกนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะพอช่วงที่3ก็คือมันจะถึงเลยแต่ว่าช่วงที่ 2ก็คือมันจะไกลกว่าหน่อยนิดนึงค่ะไกลกว่าช่วงแรกนิดนึง
อืม
แต่ตรงนี้คือหินร้อยโป๊กนะคะ
ระวังกลับแล้ว
เนินที่2คือเนินล่อแร่นะคะ
รอแหละ ถอถอยดูดีกว่าเมื่อกี้
ท้อถอยดูดีกว่า รอแรกนี่เหมือนแบบใกล้ละใกล้
นะคะมันก็จะยาวหน่อยเนินนี้ขึ้นชันมาเสร็จ ฝั่งนู้นอ่ะเนินแรกก็คือประมาณ 93 ขั้นมันจะสูงกว่านี้ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าก็คือมีขึ้นมีลงสลับกันนิดหน่อยค่ะ เดินตามซอกเขาบ้าง 500 จะทะลุมาจากฝั่งนี้
อ่า
อ๋อ
เพื่อที่จะมาจุดนี้เหมือนกันแหละค่ะ ส่วนที่เหลือก็คือเนินสุดท้ายเนินดินห้อยค่ะ
งั้นพักก่อนแป๊บนึง <laughs> ก่อนที่ลีนจะห้อย
พักได้ค่ะอีกนิดเดียวเอง หรือไม่ถ้าเราดูข้างบนเสร็จเดี๋ยวเราจะเข้าไปบนในเขาวงกตสัก100 เมตรก็ได้นะคะ
อ่า
อ๋อ
แต่เราพอบนเสร็จแล้วก็มาทางนี้แหละ
โอเคค่ะ ยังวีเยอะ
พึ่ง
เยอะค่ะหน้าร้อนมียุงมีมดเยอะค่ะ
<laughs>
แต่ถ้าเป็นหน้าหนาวเนี่ยอากาศจะดีมากพวกแมลงแบบนี้ไม่มีหรอกค่ะ
อืม แต่ตอนนี้ก็เย็นๆนะเนี่ยถ้าไม่โดนแดดนะเนาะ
ที่เจ อแมงหวี่รังควานมาตั้งแต่วันแรก
<laughs>
อันนี้เป็นแมงหวี่แบบตัวใหญ่ด้วยนะคะ
ค่ะ
ถ้าเราไปตบมันอ่ะมันถูกกลิ่นมันจะมาเยอะเลยค่ะ
โอ้โห
อ๋อ
มันมีกลิ่นค่ะตัวเนี้ยกลิ่นฉุน
มันเป็นอย่างนี้นี่เอง
เอาละ
ที่ทำสีผมใหม่ๆค่ะจะมาอยู่แต่ละ
หืมเลยแอมโมเนีย
อ่า
หลายคนก็บอกว่าห้ามเอาไอ้เครือตำลึงอะค่ะ
ก็ทำเลย
ใช่
ทันไว้
มาไว้มาพันไว้ค่ะ แต่อันนี้ก็ไม่เคยลองสักทีค่ะว่ามันจะได้ผลหรือเปล่า
เดี๋ยวมีแต่คนถามเนาะเอามาพันไว้มันจะ
ค่ะ
ดื้อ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 
ถึงแล้ว
ดื้อดื้อ เอาละ เย้ เห็นในรูปมีทะเลหมอกด้วยใช่ไหมคะเนี่ย
ถ้าเป็นทะเลหมอกก็จะเป็นช่วงปลายฝนต้นหนาวนะคะ
อืม
แต่หมอกพวกนี้มันจะอยู่ได้ไม่นานนะคะมันจะลอย
สวย
ถ้าเป็นช่วงหน้าหนาวคือไม่มี
อืม
ตรงนี้แหละค่ะที่เรียกว่าเขาคุณหมิงก็จะเป็นเขาด้านนี้นะคะ คือถ่ายรูปมามุมนี้แหละมันจะสวย เขาคุณหมิงเขากดไลค์ก็คือด้านนี้ สังเกตดีๆที่เรียกว่ากดไลค์ดูบนที่ยอดนะคะ ที่มีต้นไม้ชี้ขึ้นต้นเดียว
อ๋อค่ะ
แล้วมองมาขวามือละนิดนึงจะโผล่นิ้วโป้งเล็กๆ
อ๋อ
อ๋อ
เขากดไลค์
ในโกโปรคงไม่เห็นอะมันเป็นท่านี้
<laughs>
ใช่ค่ะ มองย้อนมามุมนี้ตรงเขาแหลมก็จะมีหงส์ตัวหนึ่งฟักไข่อยู่ในรัง
อ่าเห็นค่ะ
แล้วก็มองมามุมนี้ก็จะเห็นเต่างอยตัวหนึ่งเสากำลังลงเขาจุดขึ้นฟ้า
ค่ะ
บางคนมองเป็นปลาค่ะ
อ่า อ
หลายคนมองเป็นน่องไก่ทอด
ืม
KFC ก็ได้ค่ะ
แล้วน่องไก่ทอดแล้วกันของเราเป็นน่องไก่ทอด
เรามองหาแล้วก็ create มั้ง
ฮัลโหล
ต้องบอกก่อนว่าณจุดนี้เราเลือกเส้นทาง ของ ผู้สูงอายุ
100 เมตร
100 เมตรขึ้นบันไดอย่างเดียว
ใช่แล้ว
ไม่ศึกษาธรรมชาติแล้วเพราะว่า
ไม่มีเวลา
ง่วง <laughs> มาช้าได้หลายอย่างที่บอกออกจากเชียงคานมาช้า แต่จุดไฮไลท์มันก็คือตรงนี้ไง
ใช่
ขึ้นมาดูมันก็สวยนะ
สวยดีข้างล่างนี่ก็เป็นนึกว่ายอดหินหมดเลยนะเนี่ย เป็นยอดเป็นยอด
แต่ตอนนี้ สิ่งที่ต้องทำคือไล่แมงหวี่
แมงหวี่เยอะนิดนึง หน้าร้อน
นี่ตอนนี้คืออยู่บนยอดหิน
ใช่ก็เป็นหินแหลมๆนี่
สวย
จริงๆก็เย็นนะเนี่ยขนาดมีแดดแต่ว่า อยู่แดดนานๆก็ร้อน
เมื่อวานนี้อากาศจะดีค่ะ
<laughs> อากาศดีอากาศค่อนข้างดี
อ่าใช่
เพราะว่าเมื่อวานอ่ะมันจะครึ้มแต่เมื่อวานจะมีหมอก
อ๋อ
เพราะว่ามันครึ้มแล้วมันเหมือนจะมีฝนมาด้วยเมื่อวาน
อ๋อ
แต่ว่าถ้ามาจริงๆเขาบอกว่าฤดูท่องเที่ยวจริงๆนะเป็นช่วงปลายฝนต้นหนาว
อีกแบบหนึ่ง
ค่ะแต่มาหน้าหนาวตรงนี้จะหนาวมาก
หินเยอะ
แต่ก็จะมีลมแบบนี้ค่ะ
ความลับของการมาที่สวนหินผางามนี่คือผมเคยมาที่นี่แล้วครั้งหนึ่งครับ เมื่อสมัยยังเป็นเด็กที่พ่อของผมยังหอบพาสามพี่น้องเที่ยวไปทั่วอยู่ แต่จากเมื่อตอนนั้นผมกลับจำอะไรที่นี่แทบไม่ได้และยังไม่ได้รู้สึกอินจนฝังใจว่าต้องกลับมาที่นี่อีกด้วยซ้ำ แต่เวลาผ่านไปมันก็ทำให้ความรู้สึกของคนเราเปลี่ยนไปได้จริงๆว่ะ การกลับมาในครั้งนี้ผมว่าที่นี่มันสวยและมีเอกลักษณ์มากๆ จนคิดว่าถ้ามีโอกาสก็คงต้องขอลองกลับมาในช่วงเวลาอื่นดูบ้างก็คงจะดีนะ
เป็นหิน ค่อนข้างแปลกตา เป็นคล้ายๆหลังไดโนเสาร์เลยนะนี่ พี่เขาบอกว่ามีความพิเศษ เขาเรียกว่าหินระฆังเคาะได้ ไง อ๋อหรือว่ามันสะเทือนตรงนี้หรือเปล่าเนี่ย
<laughs> มันกลวงค่ะ
อ๋อ โอ้ยเจ็บเคาะนานๆก็เจ็บ <laughs> เคาะนิดเดียวพอ
ได้ค่ะฝ่ามือ แบมือเลยค่ะใช้ฝ่ามือเลย
อืม
เราก็จะเป็นการใช้จินตนาการค่ะมองเห็นรูปต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มาแล้วก็เริ่มมองกันแล้วค่ะ มาก็เริ่มมองละบางคนมองเห็นก้อนเนี้ยเป็นพญานาค
อ๋อเหมือนหงอนพญานาค
อ่า มีรูจมูกด้วยนะ
อ๋อจมูกด้วยคล้ายจริง มองย้อนไปมุมนี้ก็จะเห็นหมูเด้งนะคะ
ตายแล้วไหนกันเนี่ย
อาปากเห็นไหมอาปาก
อ๋อ หมูเด้ง
หมูแดงอาปาก แสดงว่าเพิ่งเมื่อก่อนเป็นฮิปโปหรือเปล่าคะ
ค่ะก็เป็นฮิปโปธรรมดา
<laughs> ตอนนี้เป็นหมูเด้ง
ตอนนี้เลยได้ชื่อใหม่เป็นหมูเด้ง
ห้ามเข้าไป ห้ามเข้าไปเลยนะพี่เติม
มันมีคนหลง
อืม
เขาก็เลยค่ะสรุปคนหลงเขาก็ทำลูกศรให้
โอเค
อ๋อ
ห้ามเข้าเลยค่ะ
แล้วถ้าเข้าไปมันมีอะไรครับ
เพราะว่าบางกลุ่มเขามาหลายคนแล้วเขาไม่มีไกด์มาด้วยเขาก็จะแยกกัน
ค่ะ
แบบนี้แหละค่ะที่
อืม
เขาก็เดินทะลุไปเลยอุ้ยอุ้ยร่วง
เขา
อยู่ตรงนี้ อยู่แบบ เหมือนดึกดำบรรพ์เลย
ตรงนี้หลายคนมายืนยกหินถ่ายรูปถ่ายไม่ขึ้น
อ๋อ เนี่ย
ยกยืนยกหินเลยค่ะ
นี่ต้องไปอยู่ข้างใต้แล้วก็ยก
เฮ้ยเหมือนไดโนเสาร์เลยมาดูตรงนี้ดิ
ยังไม่ทันยกหินเลยได้ไดโนเสาร์ละ
<laughs> มาดูสิฮึบ เหมือนไหมเหมือนรูปหัวไดโนเสาร์เลย
เหมือนยังไงอะ
นี่ไง รูปในหัวอันนู้นตัว
อ๋อโอเค แล้วเคยเห็นไดโนเสาร์ของจริงไหม
เอา ก็เคยในพิพิธภัณฑ์
โอเค
ยกก่อนยกก่อน
อ่ะดีๆนะ ให้เนียนๆนะ
หนึ่งสอง
หนึ่งร้อยขินเออมันต้องยกขึ้นมาไม่ใช่ปล่อยให้มันลอยอยู่ ยก ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค อ๋อ
อ๋อ
กำแพงเมืองจีน
กำแพงใหญ่
เพราะว่าสูงมาก
นี่ยิ่งอันนี้นะยิ่งสูง
มาโผล่ออกมาตรงนี้นะคะ ตรงนี้เรียกว่าสี่แยกเขาวงกต
อืม
หรือว่าแยกพิศวง
อืม
ถ้า500คือเดินขึ้นมาจากทางนี้
ค่ะ
อ๋อ
ผ่านคล้ายๆมุดลอดอุโมงค์ตามซอกเขามาค่ะ
ค่ะ
แล้วตรงนี้ก็คือเขาสี่แยก
อืม
เส้นที่หนึ่งก็คือทางนี้นะคะ ที่สองทางซุ้มประตูโขงที่สามก็ทางที่เรามา
ค่ะ
กำแพงเมืองจีนและที่สี่ก็คือลอดท้องช้าง
อืม
เขาเรียกตรงนี้ว่าสี่แยกเขาวงกตค่ะ
ค่ะ
ก็คือถ้าแยกไปทางไหนก็ไปโผล่ข้างบนได้หมดเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ แต่ถ้าไปทางนี้คือไม่ไปไม่ถึง
อ๋อ
ต้องอ้อมไปข้างในก็วกกลับมา
ค่ะ
อ๋ออันนี้คือไปชมวิวเฉย
ค่ะ แต่สองเส้นเนี่ยก็คือไปทะลุตรงทางที่เรามาแล้วค่ะ
อื
ๆอ๋อ
ม
ซุ้มประตูโขง
อ่าแยกตรงนี้แยกพิศวง
ค่ะ เดี๋ยวช่องกลางตรงนี้ก็จะมีช้างไชโยนะคะ สังเกตดีๆ มีช้างตัวเล็กชูงวง
ส่วนปลายเป็นช้างชัยโย
แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวใหญ่แต่งวงจะสั้น
อ๋อ
ค่ะ
อ๋อสองตัว
ช้างชูงวง
นี่ นี่ตัวเล็กตัวเล็ก ตัวใหญ่อยู่นี่ เห็นไหมเนี่ย
เห็น
เห็นได้ยังไง
เห็นตัวเล็กนี่ไงตัวเล็กเนี่ย
โอเค อ๋อเตี้ยลงไป นี่ครับซุ้มแม่โขง
แม่โขง
ไม่ใช่ซุ้มประตูโขง อ๋อแล้วช่องที่เมื่อกี้ดูว่า
อันนี้คือหน้าผาซาตานนะคะ
นี่ลอดช่อง
เขานี้โหนได้ เขานี้ค่อนข้างจะ ไม่เหนียวเท่าไหร่ค่ะแต่เขานี้จะเหนียวที่สุด
มันดูแบบ
ไต่ขึ้นไปข้างบนได้
ใครอยากไต่ลองไต่ให้ดูหน่อยสิ
อันนี้คือซุ้มประตูโขงแต่เป็นหินนะคะ
อืม
จะอ้อมก็ได้เดินลงก็ได้ค่ะ
อ๋อ
ประตูโขง
ลอดเพื่อความเป็นสิริมงคล เหรอ
ใช่แล้วค่ะ คิดเองเลย
ต้นไม้นี้ก็คือ <laughs> ลากลงมา ไกลมากกว่าจะถึงดิน
นู่นดูนี่ก็เนี่ย
อันนี้คือรากนะคะรากไฟค่ะ
อ่ะอันนี้ยัง อ๋อลากใส่
ข้างบนก็คือต้นเตี้ยนิดเดียว
ต้นนิดเดียวลากยาวมาก
ค่ะ เยอะค่ะ ตรงนี้คือช่องวัดคอนะคะ
ใครคออ้วน
ตรงนี้ก็คือไอ้จระเข้อะค่ะ
เขาบอกว่า
ชลวัน
โอเค ไม่โดนจระเข้กัดคอ
ลำบากตรงต้องก้มนิดนึงด้วยย่อเข่า
สูงเกินค่ะ
<laughs> ย่อเข่า ตอนนี้คือต้องย่อเข่า ปวดเข่ามาไม่ได้นะครับ
อีมูลี่
ไปอ้อมน้อยที่เนี่ยก็คืออ้อมนิดเดียวค่ะ
อืมเขาพาไปอ้อมมา
อ้อมนิดเดียว
อ๋อ อ๋อจริงๆไม่ต้องอ้อมก็ได้
ไม่ต้องอ้อม
แล้วอันนี้ก็จะมาอีกเส้นทางนึงอันนี้คือลงไปคุ้มหลวง
ค่ะ
อันนี้ก็คือเส้นทางเราไปปกติ
อ๋อแล้วคุ้มหลวงนี่เป็นยัง
คุ้มหลวงเหมือนเราเดินลงถ้ำ
อ๋อ
อ๋อ
จะไปก็ได้หรือไม่ไปก็ได้แล้วแต่เราค่ะ
ไป
ไม่ไปดีกว่าเดี๋ยวไม่ทัน
อ่ะ
คุ้มหลวง
มันที่เรียกคุ้มหลวงก็คือมันจะมีลายผนัง เหมือนที่เขาอยู่ในวังหลวงอะไรแบบนี้ค่ะลายของหินนั่นแหละค่ะเดี๋ยวตรงนี้เราจะได้กินของหวานแสนอร่อยนะคะ
อืม
คือ
ลอดช่องค่ะ
ลอดช่อง
พามพาม
เอาละวัดเจดไหมเนี่ย ไม่ใช่วัดเจดเลย ลอดช่องธรรมดา อืม เอ๊
ได้ละได้ยัง มันก็จะเป็นกรอบรูปธรรมชาติ
เออ จะเสียง จักจั่น
เมื่อกี้เราดูแต่หมูเด้งไง เราไม่ได้สนใจเพนกวิน คราวหน้าค่อยลองมาทาง500แล้วกัน <laughs> น่าจะสนุกดี ถ้ามีเวลา แต่พี่เขาบอกเราเดินไปเดินมาเนี่ย ก็คงน่าจะเดินทาง500น่าจะใช้เวลาพอกันละ <laughs>
ตอนนี้ก็ถึงเวลาของผมที่จะต้องขับรถอ้อมภูเขาภูกระดึงทั้งลูก เพื่อไปยังอีกฝั่งของเขาลูกใหญ่นี่และไปยังอำเภอหนึ่งที่ผมมักจะใช้เป็นเพียงแค่ทางผ่านตลอด จนกระทั่งวันนี้อำเภอนี้โด่งดังขึ้นมามาก ผมเลยอยากลองมาสัมผัสก่อนที่จะไม่ทันได้เจอกับบรรยากาศเดิมๆของสถานที่ ก่อนที่ทุกอย่างจะเปลี่ยนแปลงไปมากกว่านี้พร้อมกับชื่อเสียงที่เข้ามา
ภาพตัดปะล่ะ มันเกิดเหตุไม่คาดฝันนะ ตอนนี้ก็เลยมาอยู่ที่ น้ำหนาวตามเป้าหมายละ แต่ว่าใช้เวลาเยอะหน่อย มาตรงนี้ ทำอะไรตรงนั้น นี่ตรงนี้ วิว ภูกระดึง เห็นไหม ภูเขาลูกโต๊ะ เดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อนว่าเกิดอะไรขึ้น คือ ตอนบ่ายเราอยู่ ภู สวนหินผางามใช่ไหม ติดกับภูป่าเปาะใช่ไหม ซึ่ง จริงๆมันห่างตรงนี้ประมาณ50กว่าโลเองเว้ย แล้ว Google Map มันก็บอกว่าประมาณชั่วโมงครึ่งก็โอเค ชิวๆ ปรากฏว่าพอออกจากสวนหินผางามมา ได้แป๊บเดียวอ่ะ สิ่งที่เจอก็คือ ทางมันเป็นทางลูกรัง รถผ่านไม่ได้ รถเก๋งผ่านไม่ได้ มอเตอร์ไซค์ได้ ถ้าพี่ร่ำรวยมาไปได้แล้ว แต่รถเก๋งไปไม่ได้ ก็เข้าใจนะ คือมันเป็นทางแบบทางลัดผ่านระหว่างน้ำหนาวกับภูกระดึงอ่ะ เนี่ยมันต้องลัดมาทางช่องเนี้ยถูกแล้ว แต่มาไม่ได้ไง ก็เลยต้องอ้อม ออกมาถนนใหญ่อีกรอบ แล้วก็ผ่านหน้าภูกระดึงฝั่งนู้นมานะ ผ่านภูผาม่านที่ซ่อนอยู่นั้นมา แล้วก็ขึ้นมาน้ำหนาวตรงเนี้ย ขึ้นมาจนถึงที่นี่ ก็เลยกลายเป็นมหากาพย์ระยะทางเพิ่มอีก เกือบ100 โล นี่ วิวภูกระดึง มีป้ายให้ด้วยกลัวไม่เห็นขึ้นให้เป็นซับพอดีไงล่ะ <sighs> นี่ฝั่งหลังแปนะ ฝั่งนี้เป็นผาลมสัก อากาศโคตรดี อย่างที่บอกว่ามัน ถึงแม้เป็นช่วง low season แต่ พระพิรุณเป็นใจ
ให้ เราสามารถเที่ยวแบบ outdoor ได้พอสมควร
ดีมาก
สวย
คืออากาศดีมากจริง
อันนี้คือเพิ่งมาถึงเลยสดๆร้อนๆ แล้วก็จะ6 โมงละสั่งหมูกระทะไปใช่ไหม
ละ300เอง
ละ300ไม่แพง
แต่เขาแม่บอกว่าอิ่มอิ่มแบบอิ่มพอดีอิ่มสบาย
ตอนนี้คือยังไม่ได้ยกของอะไรขึ้นจากรถเลยนะ รีบมาถ่ายให้ดูก่อนเพราะว่าฝั่งนี้เมฆฝนก็เริ่มมาอีกละเดี๋ยวไม่ได้เห็นวิวอีก <sighs> ดิ่มดำ
ฉันนั่งมองฟ้า หัวใจโหยหา สุขใจเวลาฝันไปไกลสุดฟ้า มีทะเลภูเขา ที่รอให้ฉันไปพบเจอ โลกที่กว้างใหญ่อยู่ใต้ท้องฟ้าเดียวกัน ฉันมีความฝันอยากเห็นโลกก่อนตาย ชีวิตที่รอเราไม่ควรปล่อยความฝันไป เพราะใจฉันยังโหยหา โลกที่แสนกว้างใหญ่เดินทางออกไป ให้ใจเราได้เจอ
กินหมูกระทะชมวิวอากาศหนาวๆฟินอย่างที่สุด
ก้าวเท้าออกไป เพื่อพบสิ่งที่แปลกใหม่
อากาศนี่น่าสักตอนนี้
ออกไปเจอเส้นทางที่เคยเห็นแต่ในจินตนาการ
ถ้าไปอยู่ตรงที่มีลมน่าจะ 23-24ได้เลยนะ
ใกล้ๆ20เลยอะ
สายลมที่ได้เจอ
แต่เรานั่งใกล้เตาหลบลมอยู่ก็ประมาณ 26 ได้
ทุกอย่างที่สัมผัส
อุ่นๆกำลังดี
มันคือความทรงจำ ที่ทำให้ใจอิ่มเอม ลมเบาๆพัดมา ทุกสิ่งที่ได้เจอคือความสุขไม่รู้จบ
ตื่นเช้ามาด้วยวิว ภูกระดึงเหมือนเดิม
อืม
วันนี้แดดจัดมาก น่าจะใกล้หมดพายุละ
ใช่
นี่คือมื้อเช้า
งงมากว่าเยอะขนาดนี้เลย
มื้อเช้า บริการพร้อมห้องพัก
นี่ยังเอามาไม่หมดนะเนี่ยมีแตงโมมีผลไม้อะไรอีกนะ
ใช่ คือข้าวต้มเนี่ย
ข้าวต้มกุ้งหมู
ไปตักได้ไม่อั้น
อืม เอาชามาให้เบ้อเร่อเลย
มี ผลไม้อีกกล้วยแตงโม ขนมปังก็ไม่อั้น
เซอร์ไพรส์สุดมีไข่กระทะ
นี่คือมีไข่กระทะด้วยปาท่องโก๋ด้วย
และปลาท่องโก
เยอะมากๆนี่
ตกใจมาก บุฟเฟ่แบบ all day บุฟเฟ่ ตักไม่อั้นกินเท่าไหร่ก็ได้
น้ำผงน้ำแข็งมาเอาได้เลย
อืม
คุ้มสุดๆ ต้องขึ้นชื่อที่พักกันละ ขึ้นตรงนี้ นี
ดีมาก
่
ดีมาก
จริงๆขึ้นตั้งแต่มาถึงละ
อืม
<laughs>
ดีมากค่ะ
เจ้าของใจดีมากครับ
แนะนำ
คือเมื่อวานก็บินโดรนวิวนี้มารอบนึงแล้ว แล้วก็เห็นเลยว่า ตรงป่าน้ำหนาวเนี่ย ข้างบนอำเภอมันเป็นเหมือนที่ราบสูงเลยใช่ไหม แต่ว่าข้างๆที่ทางระหว่างน้ำหนาวกับลมสักมันเป็นเหมือนแคนยอนเลยอะ
อืม
คือมันเป็นช่องเป็นร่องเขาเป็นหุบเขาที่แบบ
เป็นหุบ
เหมือนเราอยู่ที่ราบแต่ข้างล่างเป็นเหวอะไม่ใช่ว่าเราอยู่บนยอดเขานะ
อืม
มันก็เป็นภูมิประเทศที่ แปลกดีในประเทศไทย ไม่ค่อยจะหาดูได้ ง่ายเท่าไหร่
อืม
ที่จะเป็นบรรยากาศแบบนี้ และยอดนั้นภูผาจิต ยอดที่สูงที่สุดของน้ำหนาว น่าไปนะ
นะ
ข้างล่างนั้นมีควันไฟด้วยไม่รู้ไฟป่าหรือคนเผา
น่าจะคนแหละ <laughs> สวย
ก็คือ
แสบตามาก
ณตอนนี้เวลาเที่ยงครึ่งใช่ไหม เที่ยงครึ่งละ คือที่พักดีแล้วก็อู้นาน แล้วก็ กำลังจะข้ามไปลมสัก วันนี้ก็จะไปจบที่ทับเบิก ที่ยังไม่รู้ว่าจะไปลานไหน
อืม
อาจจะไปลานแถวบ้านนาสะอุ้ง ตรงที่เขาทำถนนใหม่หรือว่าอยู่แถวทับเบิกเดินไป survey ที แล้วก็เมื่อวานรีบไง แต่ถนนตรงนี้มันสวยมากนะ ถนนที่ขับขึ้นมาอำเภอน้ำหนาวเนี่ย เดี๋ยวอาจจะมีช็อตบินโดรนเท่ๆให้ดู
นี่
ต้องฝากคนขับรถ
ได้เลย
ขับดีๆนะ
ได้
หรืออยากบินโดรน
ไม่เป็นไรขับให้
ขับรถคงไม่ชนอะไร แต่บินโดรนอาจจะร่วงได้
ใช่
สวยมากน้ำหนาว
ตัวเลยค่ะ
ประทับใจอยากมาอีก ถึงเวลาแล้วครับที่เราจะออกเดินทางไปยังจุดหมายสุดท้ายของเราใน roadtrip ครั้งนี้ มันน่าเสียดายเหมือนกันนะที่เรามีแผนอยู่ที่น้ำหนาวแค่คืนเดียว แต่ผมคิดว่าไม่ช้าไม่นานผมคงได้กลับมาเยือนที่นี่อีกครั้งแน่ๆ แต่ตอนนี้ก็เป็นการกลับเข้าสู่สถานที่ที่จะเรียกว่าคุ้นเคยก็ไม่เชิงนะ เพราะเรากำลังมุ่งหน้าสู่ภูทับเบิก ซึ่งผมคิดว่าผมก็ผ่านมาแถวนี้พอสมควรทั้งเขาค้อภูหินร่องกล้าก็ไปมาหมดแล้วหลายครั้ง แต่กับภูทับเบิกนี่ผมบอกก่อนว่าความคาดหวังของผมค่อนข้างที่จะต่ำว่ะ คือที่นี่มันออกจะขัดกับความชื่นชอบของผมที่อยากเน้นหาความสงบมากกว่า แต่ผมก็อยากลองเปิดโอกาสให้ที่นี่สักครั้งนะ เพราะช่วงนี้คงมีไม่กี่ที่ที่จะมอบวิวทิวทัศน์และอากาศเย็นสบายให้พวกเราได้ แต่พอมาถึง ฝนมันก็มาต้อนรับเราอย่างหนักจนแผนล่มไม่เป็นท่าเลย มันเป็น trip แห่ง
ก็ไม่ถึงขั้นมหาวิปโยคนะ แต่ก็แต่ละวันก็ มีอะไรให้แก้ไขเยอะอยู่ ตั้งแต่วันแรกที่กล้องพังใช่ไหม มี Google Map พาไปผิดทางอะไรอย่างงี้ วันนี้คิดว่าจะสบายๆละ ขึ้นมาทับเบิก หาที่กางเต็นท์ ฝนตกอย่างหนัก ตอนนี้หยุดละ ตอนนี้วิวอย่างดี นี่ ก็เลย เสียดายอยู่ที่ไม่ได้กางเต็นท์เพราะว่าตัดสินใจหา ห้องพักไปก่อนละ คือ ทับเบิกนี่อาจจะเป็นอาถรรพ์ กับ ผมนะ <laughs> เพราะว่าอะไร มากี่ทีไม่เคยได้ดีเลย มาครั้งแรกเลยจำได้ ก็ ไม่ได้จองที่พักขึ้นมาหาเอาแทบไม่ได้แล้วได้เต็นท์ ตอนนั้นก็ไม่ได้เตรียมอะไรมาก็ได้เต็นท์ ไม่ค่อยดีมาหนึ่งหลังราคา 800-900 บาท แล้วฝนก็ตกเต็นท์ก็รั่วสุดท้ายไม่ได้นอนเช้ามืดต้องหนีไปนอนในรถนะ ก็เฟลไปแล้วครั้งหนึ่งทับเบิก ครั้งที่สอง ก็ไม่มีหรอก <laughs> เพราะจริงๆก็ ไม่ได้ชอบสไตล์แบบ ดูดิ มันโล้นไปหมดละเต็มไปด้วยที่พัก ที่ เรียงกันเป็นตับเลยนะ มีแค่ฝั่งอุทยานอะที่ยังเขียวๆอยู่แล้วก็หน้าผาตรงวัดป่าตรงนู้น ก็คือก็เอาจริงๆ คือวิวมันสวยนะเว้ยหมายถึงว่า ภูเขามันสูงอากาศมันดี แต่ว่า มันเละเทะไปหน่อย ก็เลยไม่ค่อยชอบ แล้วก็ไม่ได้หาโอกาสมาเคยผ่านมาจะแค่จะมาชมวิวก็ พายุมานะถ้าจำไม่ผิดก็2 ปีที่แล้วช่วงสงกรานต์เนี่ยแหละก็ไม่เห็นวิวอะไรเลยอีกรอบนี้เลยกะว่าสงกรานต์คนน่าจะน้อยไว้ทับเบิก ขึ้นมาหาที่กางเต็นท์หน่อยแล้วก็ดีใจมา3 วันใช่ไหมว่าอากาศดี คนทับเบิกน่าจะสบายแล้วมาเจอฝนตกหนักวันนี้คือจบเลย พื้นมันเละแล้วก็เลยไม่อยากกางนะ แล้วอากาศหน้าคงต้องมาซ่อมอีก แล้วก็อย่างที่บอกว่าดีอยู่อย่างคือคนน้อยมากช่วงนี้ แล้วก็เนี่ยวิว ฝนเพิ่งหยุดไปสัก15 นาทีนะ อ๋อตอนแรกหวังว่าจะไปทางนาสะอุ้งด้วยแต่ก็เปลี่ยนแผนก่อนนะเพราะว่า ค่อยขับไปดูพรุ่งนี้อย่างเดียวดีกว่า เพราะว่าไม่แน่ใจว่าตรงนั้นมีลานกางเต็นท์อะไรเป็นกิจจลักษณะยังไงเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้จะขับไปทาง หลังวัดป่าภูทับเบิกแล้วก็เลยไปนาสะอุ้งนิดนึงแล้วก็กลับมา แล้วก็น่าจะกลับทางภูหินร่องกล้าพรุ่งนี้ ไม่ต้องอ้อมกลับลงไปข้างล่างใหม่ไม่รู้ก็ต้องเสียค่าเข้าอุทยานไหม ยินดีด้วยครับ คุณเป็น ผู้พิชิต สันหลังมังกร
มังกร มังกร
<laughs> มังกร
มังกร
เส้นทางใหม่ ภูทับเบิก นาสะอุ้ง ดุ้งสุด
ดุ้งสุดๆคืออะไร
ๆ ไม่รู้ มันเป็นคำคล้องจองเฉยๆ
ปัดโถ
นี่ เรามาจากด้านหลังวัดป่าภูทับเบิกนะ คือ ถ้าใครมาก็มาทางวัดป่าแล้วก็ทะลุเส้นข้างหลังมา ประมาณ 8 กิโลก็จะมาถึงจุดชมวิวตรงนี้ แล้วก็ โอ๊ย
อุ้ย เฮ้ย
แขกรับเชิญ มีอะไรให้น้อง โอ้
โลกอยู่ไหน
นมห้อยด้วย
ไม่ตัดออกแล้วตัดออก
กลับเข้ามาเข้าเรื่อง นี่ ตรงนี้ก็มีลานกางเต็นท์อีก 4-5 ลานนะ ที่ยังไม่ได้ถูกพัฒนามาก แต่เดี๋ยวอีกไม่นานก็คงไม่ใช่น้อย
อืม
น้องกินอะไรอ่ะ
กินน้ำ
เต้ายังเต่งอยู่เลย
เอ็นดู อ่ะให้เสร็จก่อน
เด็กๆอยู่ไหน
ก็ มาเรื่อยๆตรงนี้ทาง
ก็เป็นเส้นชมวิวที่สวยดี
สองข้างทางเลย
ใช่ ฝั่งซ้ายก็จะเห็นเนี่ย ภูทับเบิก ภูพระ อยู่ แล้วก็ฝั่งขวาก็จะเห็นวิว อำเภอหล่มเก่า ก็ คือ วันนี้กลายเป็นว่าน่าจะเป็นวันที่ เมฆครึ้มฝนตกเยอะที่สุดในช่วงสงกรานต์ละ จากการดูพ่ยากรณ์อากาศ
ใช
เมื่อเช้าก็แอบตกมาหน่อยนึง แล้วก็ไม่มีทะเลหมอกนะ น่าเศร้า อุตส่าห์คิดว่าจะมีทะเลหมอก หรือมีหมอกแน่นๆหน่อย แต่ไม่มี แล้วมันก็จะฟุ้งๆนัวๆหน่อย เพราะว่า เป็น ไอหมอกอะ โอ
ใส่ safety belt ยัง
้ โอ้โอ้โอ้
เวอร์
นี่ก็คงเป็นฉากจบการเดินทาง roadtrip ช่วงสงกรานต์ของพวกเราในครั้งนี้นะ หลายอย่างมันก็เหนือความคาดหวังสุดๆว่ะ ไม่น่าเชื่อว่าพวกเราเสียเหงื่อน้อยมาก ต้องขอบคุณฟ้าฝนน่าจะครั้งที่ 5 ของคลิปนี้แล้วล่ะที่ผมพูดแบบนี้ แต่ก็เอานะ ไม่งั้นช่วงเวลานี้ของปีพวกเราก็ไม่รู้จะไปไหนเหมือนกันว่ะ รวมๆแล้วผมก็ชอบนะกับทุกอย่างที่ได้เจอ แต่คงต้องยกเว้นเหตุการณ์ที่กล้องพังจริงๆ อันนั้นคือ ช่างมันเนอะ เอาเป็นว่าถ้าชอบบันทึกการเดินทางของผมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันเหมือนเดิมนะ สำหรับการเดินทางในครั้งนี้ก็คงต้องจบลงเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ในการเดินทางครั้งต่อไป สวัสดีครับ ไม่ได้เหยียบ
ใหญ่กว่า